สวัสดียามเช้าอังกฤษค่ะ วันนี้ตื่นขึ้นมา happy ว่าทำไมเราถึง happy ตื่นขึ้นมาคุณสามี เอาสิ่งนี้มาให้ ดูค่ะ และแล้วผลสุดท้าย up upside down เนี่ย Upside down ตรงนั้นเนาะ เพราะว่าเคยขอเขามาตั้งนานแล้ว เขาบอกว่ามันไม่สำคัญสำหรับบัว บัวก็มี iPad บัวมีทั้ง iPhone บัวบอกว่าฉันอยากได้โน้ตบุ๊ก เขาบอกว่าเขา คือมันไม่ได้มากมายไม่แพงหรอก แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร waste for money เนาะ ซื้อมาแล้วมันบอกบอกว่า ฉันแค่อยากมาทำ YouTube มาร้องเพลงเล่นๆกับเพื่อน ผลสุดท้ายตื๊อเท่านั้นที่ครองโลก มาดูดิว่า มันจะสวยไหม แต่ happy มากเลยค่ะ ว้าวว้าว ผลสุดท้ายเขาก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่เลย กระโดดออกจากที่นอนหน้าเป็นๆ อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อย ดูดิว่าเราได้อะไร จะช้าหรือเร็วผลสุดท้าย เขาก็ใจอ่อน เพื่ออยากให้ภรรยามีความสุข อืม บางมากเลย สวยนะคะ หวังว่าเขาบอกว่า <laughs> คุณจะเอามาทำไม คุณก็เล่นไม่เป็น เดี๋ยวก็ต้องมาเหนื่อยฉันอีก บอกเอาเธอก็ช่วยดิความสุขของฉันใช่ไหม ต่อไป นี่ ว้าว สวยค่ะ ของ ซัมซุงนะคะ อัพ upside down ปะ อาจจะ upside down เนาะ นั่นแหละ สวยอะ ต้องขอบคุณเขา เป็นเช้าที่ happy ขอเขามานานแล้ว เราก็เออเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนสักที พอดีอาทิตย์หน้านี้เขาไป holiday กัน ว้าว สวยสวย ต่อไปนี้เราจะไม่ได้ complain นะว่าเราร้องเพลงทำไมเสียงเราขาดขาดหายหาย ว่าเขาปืนเขามีสเตอริโอเปิดเราก็จะมีแล้วต่อไปนี้ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ทางใจคนที่เรารักเขาก็หามาให้เราเติมเต็มให้เรามาตลอด อย่างน้อยๆ เขาก็ดูแลเรามา ยี่สิบสี่ ปี ชอบอะ สวยมากเลย สวยสวยเนาะ บัดนี้ต้องเรียนรู้ว่ามาดามบัวจะใช้เป็นไหม <laughs> หรืออาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าเราก็จะพยายามเรียนรู้ให้เร็ว อย่าให้เขาเสียตังค์ฟรี <laughs> ต่อไป ต่อไปนี้เราก็จะได้ ขึ้นเวทีร้องเพลงช่วยเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดอีกแล้ว ใช่ไหม <laughs> บางทีใช้ iPhone iPad อ่ะ มันจะเซฟแบตไม่ค่อยได้นาน เรารอไม่เกินสองชั่วโมง เนี่ย คือแบตก็จะหมดแล้ว เพราะว่าบางทีมันดึง อีกตัวดึงตัวหนึ่งมีที่ชาร์จ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่มีที่ชาร์จ มันก็ต้องรอสูงสุดไม่เกินสองชั่วโมง ต้องลงจากเวที มาชาร์จแบตใหม่ เป็นเช้าที่ happy happy ต้องขอบคุณคุณสามีนะคะ คุณสปอย ภรรยามาดามอิงแลนด์มาตลอดเลย ไม่มีสิ่งไหนที่บัวอยากได้และเขาไม่จัดหาให้ ไม่ว่าแต่รถหรืออะไรทุกอย่าง แต่บัวว่าเขา feel guilty ด้วยแหละ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้เขาจะไป holiday แต่บัวไม่ได้ไป เขาไป holiday ที่สเปนไปเทเนริฟแต่บัวไม่ได้ไป บัวอยู่บ้านเลี้ยงเจสสิก้า เพราะว่าเขาก็ไม่กล้าปล่อย มันก็มีโรงแรมหมานั่นแหละ แต่ก็รู้เนาะ เขาเป็นคนที่รักหมาเขามาก บางครั้งมันยังคิดเฮ้ยรัก รักหมามากกว่าเมียหรือเปล่า <laughs> แต่ก็มันคนละ มันคนละอย่างกันเนาะ นั่นไป เป็นวัน เป็นสิ่งเดียวที่บัวรอคอยมานานนะเนี่ย บัว บัวจะขอเขาตั้งแต่บัวยังไม่ทำ ยังไม่เก็บชั่วโมงเนาะ เขาก็ไม่เคยใจอ่อน เขาบอกมันไม่สำ ไม่จำเป็น แต่ถ้ามันจำเป็นกับชีวิตเราใช้ประจำวันเราไม่เป็นไร เขาบอกคุณจะมาทำ YouTube นะ เนี่ย ตอนนี้นะ บัวทำ YouTube บัวบอกว่าตั้งแต่ทำ YouTube มา มันหมดสามหมื่นวันนี้ รวมทั้งแล็ปท็อปทุกอะไรนี้ มัน มันยังไม่ได้อะไร turn กลับมานะ มันก็จะเข้ามา อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ประมาณพันกว่าเนาะ พันสอง คือบัวก็ไม่ได้เอาอะไรทุกอย่าง เพราะว่าบัวแค่มาไว้เล่น คือเราไม่ได้เอาราคาแพง มันก็มีเริ่มต้นตั้งแต่หกร้อยเจ็ดร้อยนั่นแหละ แต่เขาก็เออเอาพยายามที่แบบว่า คือใช้งานคือแบบบางทีในอนาคตใน future ของเรา เผื่อเราจะมีไอเดียมีอะไรเนาะ ใครจะรู้บางทีคลิปเราอาจจะปังก็ได้ เราอาจจะมาคือขอเราต้องใช้พวกนี้ให้มันมีประโยชน์กับเราให้มากที่สุด อย่าให้ทำให้เขาต้องผิดหวัง แต่มันก็ไม่ได้ว่าใช้แค่ทำ YouTube ใช่ไหม แต่บัวก็ต้องใช้มันมีมักมีประโยชน์ถ้ามันคุ้ม ครั้งแรก ในชีวิตบัวนี่เป็นโน้ตบุ๊กอันแรกของบัวนะ เพราะว่าบัวไม่เคยใช้บัวมีแต่ iPhone กับมี iPhone กับ iPad มาตลอด คือคู่กันรู้สึกว่า iPad บัวเดี๋ยวจะพังเครื่องที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งตั้งแต่ iPad ออกมา ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ที่จริง iPad ที่บัวใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันราคาแพงกว่าตัวนี้นะ มัน สองพัน กว่า มัน สองพันสองร้อย แต่คือระบบของมันเนาะไม่ใช่พูดจริงๆอะบัวอย่างไรบัวจะมาไว้ร้องเพลง <laughs> คือบางทีบัวดึงเรื่องขึ้นร้องเพลงอะคือเสียงเราไม่ดีบางทีบัวบอกเออทำไมบางทีเครื่องเสียงเหมือนกันกับเราทำไมของเราเสียงมันไม่เพราะเหมือนเขา เขาบอกว่าคุณขึ้นด้วยอะไรบัวบอกว่าบัวขึ้นด้วย iPhone เอา iPad เป็นคาราโอเกะเขาบอกเออทำไมไม่ใช้ไอเอาโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปคือเอาโน้ตบุ๊กขึ้นบัวบอกว่าบัวไม่มีเดี๋ยวไปเขาบอกลองดิเสียงจะผิดกันแต่วันนี้จะเท็จหรือจริง เราก็ต้องมาปฏิมาดูว่ามันเสียงเพราะจริงไหม แต่ที่ที่ที่ happy ที่สุดคือ ไม่ได้เป็นที่ว่าเราจะมาไว้สำหรับร้องเพลงหรอกบางทีเนาะเราก็มาไฟใช้ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันนั่นแหละแต่ก็ต้องขอบคุณ คุณผู้ใหญ่ใจดี คุณสามีที่รัก ที่ซื้อให้ทุกอย่าง จริงๆถ้าที่จริงบัวจะซื้อเราก็ซื้อได้นั่นแหละ แต่วันนี้นะหนึ่งถ้าเราซื้อแล้วเราไม่แบบว่าโอเคแบบว่าเขาไม่ happy หรืออะไรแบบมันนะนอกจากที่ว่าโอเค ซื้อแล้ว มันไม่มีปัญหา เราก็ต้องคือเราใช้เราจะมีความสุขไม่ใช่ว่า คือเราซื้อมาแล้วซื้อมาทิ้งเราใช้มันไม่มีเป็นประโยชน์ เขาก็เสียดายตังค์อาจจะเป็นไม่ใช่บาทสองบาท คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรา spend money แล้วขอให้สิ่งนั้นถ้าเราใช้มีคุณค่า คือเขาจะไม่ว่าเลยแบบบางทีอ่ะคือรถลาหรืออะไรเนี่ยเราใช้อยู่แล้วเหมือนบัวเนี่ย ตอนนี้เดือนหน้าบัวก็จะได้รถคันใหม่ รออีกของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นต่อไป อาจจะเป็นวันครบรอบโน่วันเกิดบัวดิเดือนหน้าไม่ใช่ครบรอบ ตาย เรารอลุ้นอีกคงหวังว่าคงจะมาทันนะคะ โอเค นี่นะคะในสิ่งที่บัวต้องการมาเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย ขอเขาอ่ะอยากได้เนี่ยเนี่ยเกือบปีแล้วเกือบปีแล้ว ขอเฮอเฮอนิดหน่อยนะ บางคนอาจจะแบบว่า เอ้ย ฉันได้มาหลายเครื่อง แต่นี่มันเป็นชิ้นแรก เป็นชิ้นแรกของบัว เพราะว่าทั้งชีวิตบัวบัวไม่เคยมีบัวใช้แต่โทรศัพท์ เพราะว่าเราไม่ใช่คนทำงาน เราเป็นแม่บ้าน คือเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้สิ่งนี้ไง แต่วันนี้โอเค เมื่อความสุขเราเล็กๆน้อยๆเขาก็จะหามาให้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ bye bye ค่ะ อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อย ตื่นขึ้นมากระโดดจากเตียง ขอบคุณนะคะ bye bye ค่ะ